กระทรวงในการส่งมอบนิดนึงค่ะ
ปลัดไหนคะ
ค่ะ
ปลัดแทนกระทรวงอวครับ
ครับ ครับก็ในวันนี้นะครับทางกระทรวงอว ได้ร่วมกับทางปตท Global Chemical สนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ชั้นสูงนะครับได้แก่ หน้ากาก ควบคุมความดันที่เป็นความดันบวก แล้วก็ชุดป้องกันส่วนบุคคลที่เรียกว่า พี พี อี ซึ่งทั้งสองอันนี้เนี่ยพัฒนาโดยนักวิจัยในภาคเอกชนและภาครัฐของประเทศไทยครับอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์การแพทย์ชั้นสูงเพื่อที่ใช้กับบุคลากรที่จะต้องอยู่ในบริเวณที่มีการสัมผัสเชื้อ ในปริมาณมากนะครับแล้วก็เป็นผลงานในประเทศไทยครับ เราวันนี้มีความยินดีที่จะสนับสนุนการใช้งานให้กับทางกรุงเทพมหานครและขอบคุณท่านปลัดกทมครับที่เป็นตัวแทนในการรับนะครับแล้วก็จะใช้กับโรงพยาบาลเครือข่ายต่างๆของกทมครับ
คำถามต่อมาครับ ทางด้านนั้นนะครับ ท่านไหนครับ ขออนุญาตยกมือได้นะครับ ตรงกลางนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับจะรบกวนถามท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะครับ ว่าอุปกรณ์หรือนวัตกรรมที่หน้ากากชุดใหม่ที่ได้รับเนี่ย ในเบื้องต้นมีความเพียงพอไหมครับ
คือจริงๆต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะคะว่าในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราเองเนี่ยก็มีความต้องการใช้อยู่เสมอนะคะในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่เบื้องต้นเนี่ยก็คิดว่าในช่วงนี้ที่ส่งมอบมาให้เนี่ยก็น่าจะเพียงพออยู่แต่ว่าเราเองเนี่ยก็ถ้าหากว่ามีการปฏิบัติงานจริงๆนะคะหรือว่าต้องเจอสภาพสถานการณ์ที่ที่เยอะขึ้นจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องขอรับการสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะและเนื่องจากว่าโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครมีถึงสิบเอ็ดแห่งนะคะแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลที่เราดูแลผู้ป่วยโควิดเนี่ยก็มีอยู่หลายโรงพยาบาลทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าอุปกรณ์เนี่ยถ้ามีเพียงพอก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็คงคิดว่าทางกวเองนะคะทางท่านทางปลัดกวเองท่านก็คงจะสนับสนุนให้นะคะในกรณีที่เราต้องการเพิ่มเติมค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ สื่อมวลชนท่านใดสัมภาษณ์ต่อได้เลยนะครับ เรียนเชิญด้านหน้าครับ ส่งมอบจำนวนกี่ชุดครับ
หนึ่งหนึ่งร้อยชุดใช่ไหมคะหนึ่งร้อยชุดค่ะค่ะ แต่ว่าอย่างที่ท่านท่านปลัดกวบอกค่ะชุดนี้เป็นชุดที่ใช้สำหรับที่เราไปดูแลผู้ป่วยที่ค่อนข้างจะเหมือนกับต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งต้องอยู่ในห้องความดันลบอยู่แล้วเชื้อเยอะอยู่แล้วนะคะค่ะค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมครับท่านใดครับ เรียนเชิญครับ
ในเฟสสองที่จะให้เอ่อทางวชจะให้การสนับสนุนเนี่ยครับเอ่อทางเราจะพิจารณาอย่างไรครับ
ครับเราการดำเนินงานนะครับทางอวเนี่ยมีนโยบายว่า เครื่องไม้เครื่องมือของนักรบในด่านหน้าจะต้องเพียงพอ เพื่อความมั่นใจในการทำงานครับเราก็มีการ สำรวจความต้องการนะครับประเมินความความต้องการปริมาณ ที่จะใช้ครับขณะนี้ประเทศไทยมีอุปกรณ์ในแบบนี้เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งาน ผมต้องย้ำนะเพียงพอต่อการใช้งานอย่างไรก็ตามเนี่ยของแบบนี้เมื่อใช้ไปแล้วก็จะต้องเปลี่ยนใหม่ต้องเพิ่มเติมแล้วก็ทดแทนในส่วนที่ใช้ไปครับดังนั้นเนี่ยในระยะแรกเนี่ยเราได้เราจริงเรามีเตรียมการเพียงพอหากจะมีการระบาดระลอกต่อๆไปด้วยนะครับ
ท่านต่อไปครับ เรียนเชิญครับ
ครับขออนุญาตถามเพิ่มเติมหน่อยนะครับว่าอายุการใช้งานนะครับที่ได้รับมอบไปวันนี้นะครับมีอายุการงานประมาณสักกี่เดือนครับ
สำหรับอุปกรณ์ พี เอ พี อาร์ นะครับผมตอบแทนคุณหมอสุชาติเลยก็แล้วกัน พี เอ พี อาร์ เนี่ยอายุการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันคือหกเดือนหกเดือนก็คือใช้ตลอดเวลาก็จะเพียงพอสำหรับการใช้งานหกเดือนซึ่งเพียงพอนะครับและที่สำคัญเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมด วิจัยภายในประเทศไทยพูดง่ายๆก็คืออะไหล่ทั้งหมดทุกชิ้นเนี่ย เรารู้หมดว่าอะไหล่เป็นยังไงแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนอะไหล่ได้ตลอดเวลาเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ตลอดเวลาแล้วก็สามารถที่จะทดแทนอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าของนี้ผลิตในประเทศไทยผลิตโดยโดยกลไกโรงงานอุตสาหกรรมของประเทศไทยที่มีมาตรฐานในระดับนานาชาติก็ผ่านการตรวจสอบรับรองมาตรฐานทุกอย่าง
ขอบคุณครับ ท่านต่อไปครับพี่พี่สื่อมวลชนครับด้านนู้นครับ
ขอถามท่านปลัดกทมนะครับเอ่อสืบเนื่องไปจากอาทิตย์ต่อไปจะเป็นช่วงตรุษจีนพอดีเอ่อ เกี่ยวกับ เรื่องโควิดมันก็มีส่วนในเรื่องของตรุษจีนที่ทางกทมก็ควรจะเฝ้าระวังด้วยใช่ไหมฮะเอ่อมีแผนยังไงแล้วก็มีแนวทางในการที่จะเอ่อ เตือน ยังไงบ้างนะครับ
คือคืออย่างนี้ค่ะในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีภารกิจหลายด้านอยู่แล้วนะคะ ตรุษจีนเป็นอีกเทศกาลหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยจะมีการรณรงค์กันทุกปีเรื่องแรกก่อนเลยนะคะเรื่องของความเฝ้าระวังในเรื่องของเพลิงไหม้นะคะเพราะส่วนใหญ่จะจุดธูปจุดเทียนนะคะก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้อันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะคะเราเองนั้นมีการประชาสัมพันธ์นะคะรณรงค์ในการที่จะไม่ให้ ประชาชนเนี่ยมารวมตัวกันเยอะอยู่แล้วนะคะทำทำกิจกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำทำกิจกรรมในช่วงตรุษจีนเนี่ยก็คิดว่าประชาชนเนี่ยมีความเข้าใจอยู่แล้วนะคะว่าจะไม่มารวมตัวกันเยอะๆนะคะ ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องช่วยทำความเข้าใจกันไปนะคะว่าอย่าอย่ามารวมตัวกันนะคะขอให้เว้นระยะห่าง แล้วก็ควรจะมีมาตรการป้องกันตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสวมหน้ากากหรือล้างมือบ่อยๆนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือมาตรการของการเฝ้าระวังนะคะของของไข้หวัดนกนะคะซึ่งก็จะเป็นช่วงที่อาจจะระบาดได้เหมือนกันในช่วงเทศกาลตรุษจีน ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ออกรณรงค์ในพื้นที่โดยเฉพาะสำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขตนะคะก็จะรณรงค์ในพื้นที่ให้ให้ความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในการที่จะระมัดระวังนะคะทุกเรื่องนะคะในการที่เราจะไปแจ้งเตือนนะคะค่ะ
ท่านต่อไปครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือกับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านในการร่วมกันประ